หัวหน้าพรรคประชาชนเป็นยังไง
พูดถึงเรื่องระบบฮุนเซนเนี่ยคือถ้าเกิดจะจัดการให้เด็ดขาดคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนบอกว่าเราต้องวาง3แนวรบให้ชัดเจน
อืม อืม
คุณเท้งณัฐพงษ์บอกว่าผมติดตามการปะทะที่ชายแดนไทยกัมพูชาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ด้วยความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนและทหารแนวหน้าที่ประจำการอยู่ตลอดแนวชายแดน
อืม
สถานการณ์เช้านี้ได้พัฒนากลายเป็นการปะทะทางทหารตลอดแนวพรมแดนด้านตะวันออก
อืม
ผมยืนยันว่าการรบเพื่อปกป้องประชาชนและรับมือภัยคุกคามจากนอกประเทศเป็นความชอบธรรมของไทยที่จะทำ
อืม
แต่การรบเพียงอย่างเดียวจะไม่สามารถจบปัญหากับกัมพูชาอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้
อืม
และยังเสี่ยงที่ไทยจะตกหลุมพรางกัมพูชาในสงครามข่าวสาร
อืม
วันนี้เราเผชิญกับ Hybrid Warfare
อืม
การรบที่มีหลายแนวหลายรูปแบบไม่ใช่การปะทะด้วยอาวุธ
อืม
ที่จะเอาชนะกันด้วยความเหนือกว่าทางกำลังและขีดความสามารถในการรบเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป
เพราะฉะนั้น
จึงเสนอ3แนวรบ ขอเสนอให้รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลเปิด3แนวรบระดมทุกสรรพกำลังเพื่อจบเกมรัฐบาลกัมพูชา 1. แนวรบทางการทหาร ซึ่งรัฐบาลได้ประกาศสนับสนุนและกองทัพได้ดำเนินการอยู่แล้วการรบอย่างเต็มกำลังโดยมุ่งทำลายเป้าหมายทางการทหารเพื่อขจัดขีดความสามารถในการรบของกัมพูชา 2. แนวรบข่าวสารกระทรวงการต่างประเทศต้องเร่งชี้แจงว่าไทยมีความชอบธรรมในการป้องกันตนเอง
อืม
ต่อประชาคมโลกและเราจำกัดขอบเขตการโจมตีเป้าหมายทางการทหารอย่างเคร่งครัด
อืม
ต้องนำเกมอย่าตามเกมกัมพูชาที่รอวันนี้เพื่อรับบทประเทศเล็กกว่าถูกประเทศใหญ่รังแก
อืม
3. แนวรบโลกล้อมกัมพูชาด้วยการปราบปรามสแกมเมอร์ค่ะ
อืม
รัฐบาลต้องเดินหน้าสุดซอยในการขุดรากถอนโคนขบวนการสแกมเมอร์ซึ่งเป็นหัวใจของระบบฮุนเซนอย่าทำแค่จัดประชุมเรื่องปราบสแกมเมอร์ซึ่งกำลังจะมีขึ้นในวันที่ 17-18 ธันวาคมนี้แล้ว
อืม
คุณเท้งณัฐพลบอกว่า รัฐบาลต้องมีแผนการมากกว่านี้กระทรวงการต่างประเทศจะต้องคิดว่าจะประสานความร่วมมือกับแต่ละประเทศอย่างไรในการจัดการสแกมเมอร์ให้สิ้นซาก
อืม
ผมมีข้อสังเกตว่าการแถลงข่าวของนายกรัฐมนตรีเรื่องการอายัดทรัพย์สินของเครือข่ายสแกมเมอร์นะคะก็ไล่มาเบนสมิธลิมเยียก
อืม อืม
กกอานเฉินจื้อ
อืม
เมื่อวันที่3ธันวาคมที่ผ่านมามีรัฐมนตรีและข้าราชการระดับสูงนั่งกันเป็นแถวยาวแต่กลับไม่มีตัวแทนจากกระทรวงการต่างประเทศมาด้วยแสดงว่าในใจของคุณอนุทินกระทรวงการต่างประเทศไม่ได้อยู่ในแนวหน้าเรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์เลยหรือเปล่า
อืม
ซึ่งเป็นแนวคิดที่ไม่ถูกต้องเพราะหัวใจสำคัญของการปราบปรามสแกมเมอร์คือต้องเอาโลกมาล้อมตระกูลฮุน นอกจากกระทรวงการต่างประเทศแล้วต้องเดินหน้าให้สุดซอยเรื่องการใช้โลกล้อมระบบฮุนเซน
อืม
มาปราบสแกมเมอร์ปปง.เองก็ต้องสุดซอยเช่นกัน
อืม
เดินหน้าตรวจสอบเส้นทางการเงินอายัดทรัพย์ยึดทรัพย์ไม่ใช่แค่เฉพาะเบนสมิธเฉินจื้อยิมเลียกแต่ต้องขยายผลไปให้ถึงคนไทยที่เกี่ยวข้องอยู่เบื้องหลังอย่าตัดตอนแค่ที่ชาวต่างชาติ
อืม
ต้องไม่สนใจว่าคนไทยที่อยู่เบื้องหลังเป็นใครมีอิทธิพลทางการเมืองแค่ไหนมิเช่นนั้นก็เท่ากับว่าการปราบปรามสแกมเมอร์เป็นเพียงปาหี่ค่ะ
อืม
ลูบหน้าปะจมูกเท่านั้น คุณเท้งณัฐพงศ์ก็
ยาวเลยอืม
ย้ำว่าครั้งนี้มันคือ Endgame
อืม
คือโอกาสที่เราจะจบปัญหาความมั่นคงที่ชายแดนฝั่งตะวันออกของไทยอย่างถาวรจัดการระบอบฮุนเซนที่เป็นภัยคุกคามต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนทำให้ทหารไทยต้องสูญเสียชีวิตและอวัยวะมาหลายครั้งรัฐบาลต้องอย่าให้ทหารรบอยู่แนวเดียวทุกองคาพยพต้องระดมสรรพกำลังกันมาเพื่อจัดการกัมพูชาอย่างเป็นระบบ
อืม สามแนวรบ
ค่ะ
แนวรบที่หนึ่ง
แนวรบเรื่องการทหาร
อันนี้แหละสำคัญมากแนวรบที่สอง
แนวรบข่าวสารค่ะ
แนวรบที่สาม
แนวรบโลกล้อมกัมพูชาด้วยการปราบปรามสแกมเมอร์
เฟิร์นอ่านแนวรบที่หนึ่งอีกทีหนึ่งเพราะขนาดคน ที่อยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกันคัดค้านอย่างหนัก
ค่ะ
แนวรบที่หนึ่งคือ
คุณณัฐพงศ์บอกว่ารัฐบาลได้ประกาศสนับสนุนและกองทัพดำเนินการอยู่แล้วการรบอย่างเต็มกำลังมุ่งทำลายเป้าหมายทางการทหารเพื่อขจัดขีดความสามารถในการรบของกัมพูชา
อืม ซึ่งตรงนี้เราก็นำเสนอไปแล้วว่ามันไม่ใช่การตอบโต้แบบที่เคยเป็นมา
ค่ะ
มันคือการทำลายขีดความสามารถทางทหารของกัมพูชา ให้ไม่เป็นภัยคุกคามไปอีกนาน หมายถึงฐานที่มั่นกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์ จะต้องถูกทำลายให้สิ้นซาก เพื่อไม่ให้เป็น ภัยคุกคาม อย่างที่เราเห็นการเปิด3แนวรบอย่างที่บอกไปเนี่ย เรื่องนี้ คนพวงทองภวัคพันธ์นักวิชาการ ซึ่งผู้ที่ติดตามข่าวจะรู้ว่าก็อยู่ในกลุ่มก้อนที่มีแนวคิดแนวทางเดียวกับพรรคประชาชนหรือพรรคส้ม
ค่ะ
ได้แชร์โพสต์ของคุณเท้งณัฐพงศ์พร้อมระบุ เป็นจุดยืนของพรรคประชาชนและหัวหน้าพรรคประชาชนที่น่าผิดหวังมาก โดยเฉพาะข้อที่สนับสนุนให้รัฐบาลอนุทิน หาทางจบเกมด้วยกำลังทหารคือข้อที่หนึ่ง อาจารย์พวงทองระบุว่า อะไรคือขอบเขตของการทำลายเป้าหมายทางทหาร เพื่อขจัดขีดความสามารถในการรบของกัมพูชา ถ้าคลังอาวุธของกัมพูชาตั้งอยู่นอกพื้นที่ชายแดนอยู่ในเมืองใหญ่อยู่พนมเปญ ประเทศไทย ต้องบุกเข้าไปทำลายด้วยใช่หรือไม่ หากทำเช่นนี้ คุณพวงทองบอกมันไม่ใช่การป้องกันตัวเองแล้ว แต่คือการลุกรานดินแดน อาจารย์พวงทองพวกาพันธ์ระบุว่าพวกคุณไม่รู้จริงๆหรือ
กำลังเรียกร้องให้ทหารไทยละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ
หมายถึงพูดถึงคุณเท้งว่าพวกคุณไม่รู้จริงๆหรือว่ากำลังเรียกร้องให้ทหารไทยละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ ไม่รู้จริงๆหรือว่าวิธีการเช่นนี้ จะทำให้สงครามลุกลามบานปลาย การตอบโต้ของฝ่ายกัมพูชาก็จะรุนแรงเช่นเดียวกัน ประชาชนของทั้งสองประเทศจะต้องสังเวยชีวิตให้กับความขัดแย้งนี้อีกเท่าไหร่ ความขัดแย้งที่จนวันนี้ เรายังไม่รู้แน่ว่ามีอะไรอยู่เบื้องหลังบ้าง อาจารย์พวงทองภวกพันธ์นักวิชาการท่านนี้ระบุว่าต่อให้พวกคุณเชื่ออย่างสนิทใจว่าความขัดแย้งวันนี้
เป็นเพราะฮุนเซนไม่พอใจเรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์ในไทย ข้อเสนอให้โต้ตอบที่ว่ามาก็ไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้เลย
อันนี้แปลว่าฝั่งที่สนับสนุนก็ยังไม่เห็นด้วยกับหัวหน้าพรรคประชาชน
ค่ะ
แนวรบที่หนึ่งย้ำอีกทีหนึ่ง
เรื่องรบทางทหาร รัฐบาลประกาศสนับสนุนกองทัพก็ดำเนินการอยู่แล้วการรบอย่างเต็มกำลังมุ่งทำลายเป้าหมายทางการทหารเพื่อขจัดขีดความสามารถในการรบของกัมพูชา
นั่นแหละ ซึ่งอันนี้เนี่ย มันเป็นแนวทางที่ถ้าเราดูดีๆนายกไม่ได้พูด ขณะไม่ได้พูดฮุนเซนยังไปเป็นตุเป็นตาเลยถูกไหม
ค่ะ
แต่ถ้าสังเกตดูคำพูดนายกผมจะให้ฟังอีกทีหนึ่ง สอดรับกับคำพูดของเสนาธิการทหารบก สอดรับกับคำพูดของรัฐมนตรีต่างประเทศศิรศักดิ์พวงเกตแก้วที่บอกกับเรา สอดรับกับการแถลงของโฆษกกองทัพบก สอดรับไปในทิศทางเดียวกันว่านี่คือการยกระดับการตอบโต้ ไม่เพียงแต่เฉพาะ ถ้าหน่วยไหน มาวางทุ่นระเบิด เรารู้ว่าหน่วยไหนตั้งกองกำลังอยู่ที่ไหน ก็โจมตีมันเข้าไปตรงหน่วยนั้น
ค่ะ
ไม่ใช่แล้ว ประเด็นที่บ้านหนองยาแก้วเมื่อครั้งก่อน ที่มีการโจมตีเข้ามา และฐานไทยหลบเข้าไปในบังเกอร์จำได้ไหม แล้วเราก็ตอบโต้ไปที่บ้านหนองยาแก้วปรากฏภาพสื่อเขมรนำเสนอข่าวยกใหญ่อพยพกันวุ่นวายจ้าละวันกันทั้งเมืองหอบกันพลุงพลังถูกยิงอ้างว่ามีคนตายแล้วต่อมาจริงๆรีบเผาศพไปทำไม
ค่ะ
ขณะที่มีคนบาดเจ็บที่อยู่ในโรงพยาบาลจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
นั่นแหละ ไอ้ทั้งหลายทั้งปวงคือการตอบโต้เฉพาะจุด แต่ขณะนี้ สภาความมั่นคงให้ยกระดับแล้ว ขึ้นไปถึงการตอบโต้แบบชนิดที่เรียกว่า อะไรก็ตาม ที่เป็นภัยคุกคามกับความมั่นคงของไทย และประชาชนตามแนวชายแดนจะต้องถูกทำลายขีดความสามารถ วงเล็บให้สิ้นซาก แปลว่า ตลอดแนว7จังหวัดที่ติดกับประเทศกัมพูชาของไทย ตรงไหนที่มีที่ตั้ง ตรงไหนที่มีหน่วยทหาร ตรงไหนที่มีฐานปฏิบัติการ ตรงไหนที่ควบคุมโดรน ตรงไหนที่มีอาวุธ กองทัพไทย กำลังปฏิบัติการโจมตี ซึ่งถือเป็นปฏิบัติการเพื่อจะยุติภัยคุกคามกับประเทศไทย
ค่ะ
เป็นการตอบโต้อีกระดับหนึ่งนึกออกใช่ไหม นั่นแหละ คุณเท้งความจริงก็ออกมาในแนวนี้นะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่คุณพวงทองเนี่ยไปตีความว่า ถ้าเกิดภัยคุกคามขีดความสามารถของเขมร หมายถึงตั้งอยู่นอกพื้นที่เข้าไปอยู่ในพนมเปญ ก็จะบุกเข้าไปทำลายด้วยใช่หรือไม่ ถ้าทำเช่นนี้ไม่ใช่การป้องกันตัวเองแต่คือการลุกรานดินแดน และคุณพวงทองกลับเห็นว่ามันเป็นการเรียกร้องให้ฐานไทยละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ แต่ถ้าฟังจากคุณเสียศักดิ์ตอนที่สัมภาษณ์ผมก็ถามแล้ว ละเมิดไหม คุณเสียศักดิ์บอกไม่ละเมิด มันเป็นกฎเกณฑ์การตอบโต้
ค่ะ
แบบที่ ทำลายขีดความสามารถในการที่จะเป็นภัยคุกคาม
อืม
แต่ ย้อนกลับมา นี่กลายเป็นเรื่องซึ่ง ระหว่างนักวิชาการ แนวทางเดียวกันกับพรรคประชาชน
ค่ะ
คัดค้าน <coughs> นี่ไง นี่อ้าวท่านผู้ชมเห็นยังไง ขณะที่ในมุมของคุณเท้ง ครั้งนี้ก็สนับสนุนแนวทางที่ทำลายขีดความสามารถของกัมพูชาแต่ย้ำว่าเป็นเป้าหมายทางทหาร
ค่ะ ค่ะ
เท่านั้น
อืม
ท่านผู้ชมเห็นยังไง แสดงความเห็นมา ไม่ใช่อาจารย์ธงทอง พวงทอง
จันทร์พวงทองค่ะ
คนละเรื่องกัน อาจารย์ธงทองครั้งหลังสุดคือเรื่องเกี่ยวกับกรณีนัดปง
ค่ะ
คนละเรื่อง นี่ไง อันนานๆจะเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ เฟิร์นจะเห็นใช่ไหม
ค่ะ
<coughs> มีความเห็นอีกไหม แนวทางเดียวกับยุทธ <coughs> หมายถึงแนวทางไหน อาจจะทะเลาะกับคนดูอีกแล้ว บางคนเท่านั้นนะ <coughs> อันนี้ผมถามว่ามีใครจับประเด็นอย่างผมเนี่ยที่บอกว่าเรากำลังทำอะไร
ค่ะ
ถูกไหม
อืม
ว่าการทำลายขีดความสามารถให้สิ้นซาก ตอนนี้เนี่ยถึงบอกว่าต้องเร่งดำเนินการถ้าคุณศิรศักดิ์ยืนยันไปตามกฎเกณฑ์
ค่ะ
ชอบทำอยู่
แล้วฟังรัฐมนตรีต่างประเทศท่านก็ยืนยันว่าเราทำตามกฎของสหประชาชาติด้วยนะคะ
เป็นกฎเกณฑ์ก็ทำลายขีดความสามารถไง
ใช่
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ต้องรีบก่อนที่อเมริกาจะเข้ามา ไหน ชื่นชมณัฐพงษ์ และตอนนี้ก็ต่อว่าอาจารย์ซะสิหรือยังไงมันแล้วแต่ความคิดความเห็น คุณอนันโยเมื่อวานนี้ล่าสุดว่ายังไง หลังจากที่ออกรายการกับเราไปก็ไปโพสต์
คุณอนันโยบอกว่าเห็นด้วยที่คุณเท้ง ชี้แจงเรื่องแนวรบ3แนวนี้จะปิดฉากระบบฮุนเซนได้
มีไหมเอามาดูซิ เมื่อเช้านี้ นักวิเคราะห์ทางทหารอนันโยกรสกุลที่ปรึกษากรรมาธิการทหารโพสต์ว่า เช้านี้นะ เหมือนกัมพูชาจะตั้งตัวได้แล้วเพราะตั้งแต่เช้ามืดเขมรยิงจรวดและปืนใหญ่เข้าใส่ไทยตลอดแนว วันนี้น่ากลัวว่าจะหนักใช่ เพราะกองทัพรายงานเข้ามาว่าหนักขณะนี้ นี่ฮะ แล้วก็มีเนี่ย พูดถึงนาวิกโยธินเรารายงานไปแล้ว
ค่ะ
ยิงปืนใหญ่รายงานไปแล้ว แล้วก็มีอะไรล่ะเนี่ย เดี๋ยวผมดูนะ
ค่ะ
ใจเย็น
อันนี้ก็จะมีที่พูดถึงเรื่องแนวคิดคุณเท้ง
ก็มันเหมือนกับแนวทางที่คุยกับเราเมื่อวานน่ะ
เนี่ยคุณอนันโยบอกว่าผมเห็นด้วยกับคุณเท้งทั้งหมดครับคนจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้เป็นสิทธิ์ของทุกคนแน่นอนโดยเฉพาะส้มแต่ผมอยากถามส้มที่ไม่เห็นด้วยกับคุณเท้งว่าถ้าไม่ให้ทำแบบนี้แล้วจะต้องทำยังไงครับ
คือมันไม่จบ
ค่ะ
การจบในความหมายณวันนี้ที่เราคุยกันก็คือจบแบบที่กัมพูชา จะไม่มีขีดความสามารถที่จะมากวนอีก ไม่มีขีดความสามารถภาษาข่าว อาจเราคงพูดได้ในเรื่องเล่าเช้านี้แต่นี่คือคุยนอกจอ ไม่มีขีดความสามารถที่จะมากวนตีนอีก เอาชัดๆแบบนั้นนะ มันจบไปอีกแบบหนึ่งแต่ไม่ได้หมายถึงการจบแบบที่ต้องไปพนมเป็นยึดกัมพูชาเป็นอาณาเขตประเทศไทยไม่ใช่
ค่ะ
ไอ้ที่คนบอกให้มันจบในรุ่นราวแบบขนาด อันนั้นมันทำไม่ได้เพราะเราไม่ใช่รัสเซีย
ค่ะ
ขนาดรัสเซียยังทำไม่ได้เลย แสนยานุภาพก็เหนือกว่ายูเครนนะทำได้ที่ไหนล่ะ แต่หมายถึง ทำให้กัมพูชา หมดสิ้น ความสามารถ เขาเรียกอะไรนะ หมดสิ้นขีดความสามารถ
หมดสิ้นขีดความสามารถทางการทหาร
นี่ไง
ไปอย่างยาวนาน
มันก็จะไปสอดรับกับที่บอกเมื่อวานนี้ใช่ไหมเอายังไงเฟิร์น
ใช่ค่ะ นี่คุณอนันโยนะคะที่ปรึกษากรรมาธิการทหารเนี่ยก็โพสต์เลยบอกว่าทางที่จะทำให้กัมพูชาละเจตจำนงในการยึดดินแดนหรือสร้างสงครามพอจะมีอยู่3ทาง 1. ฮุนเซนฮุนมาเน็ตต้องยุติการอยากได้ดินแดนหรืออยากได้สงครามกับไทยซึ่งคุณอนันโยบอกว่าเชื่อว่าเกิดขึ้นได้น้อยมาก
อืม
เพราะระบบฮุนเซนไม่ล้มง่ายแน่นอนในประเทศที่ฮุนเซนควบคุมทุกอย่างได้
อืม อืม
ยังไงก็ยากที่จะเกิดขึ้น
อืม
เอาเป็นว่าเรายังไม่เห็นเครื่องบ่งชี้ใดๆที่ระบุว่าระบบฮุนเซนจะหายไปเร็วๆนี้
ระบอบฮุนเซนสมรังสีเมื่อเช้าพยายามจะปลุกแต่มันยาก
ค่ะ
เขาครองอำนาจแล้วก็มีความเป็นผู้ครอบครองขนาดนี้ มันก็ต้องมาถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกรณี การปะทะเนี่ยยิ่งทำให้สร้างความเข้มแข็งให้กับฮุนเซนเพราะกระแสชาตินิยม
ค่ะ
มันก็เลยต้องมาสู่ประเด็นเรื่องนานาชาติ
ต้องให้นานาชาติกดดันกัมพูชาให้ละเจตจำนงนั้นให้ได้
ซึ่งก็เป็นไปไม่ได้อีกต่อให้พูดยังไงเนี่ยมันก็ต้องมาถึงข้อที่3เนี่ยใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ข้อที่3
คือการทำลายขีดความสามารถของกองทัพกัมพูชาจนกัมพูชาคิดว่าทำตามเจตจำนงไม่ไหวแล้ว
เจตจำนงเขาคือจะกวนตีนนั่นแหละพูดง่ายๆเอาเป็นว่าอย่างนั้น
ค่ะ นี่
อนันโยไม่ว่ากันนะ
อันนี้บอกพอเป็นไปได้
เมื่อวานนี้ก็มาพูดกับเราเนี่ยประเด็นนี้เลย
ค่ะ
อันนี้แหละพอไปได้ก็คือทำลายขีดความสามารถของกองทัพกัมพูชา
ค่ะ
ทั้งนี้พอไปได้แม้ว่าต่อให้ทำลายไปเยอะเท่าไหร่ก็เชื่อว่าเจตจำนงของกัมพูชาที่จะกวนตีนยังอยู่เนี่ย อันนี้ผมเติมนะ แต่จะทำยากขึ้นอีก
ใช่ก็จะเป็นอุปสรรคที่ทำให้เรื่องนี้ก็ยังไม่จบแต่การจะกลับมาเกิดใหม่คุณอนันโยบอกว่ามันยาก
เพราะมันไม่มีศักยภาพ
ค่ะ
มันถูกทำลายขีดความสามารถ ทั้งนี้ ยังไงต่อ
การจะทำแบบนี้ก็คือไปทำลายขีดความสามารถทางการทหารจนกองทัพกัมพูชาเขาตระหนักได้ว่าเขาไม่สามารถปฏิบัติการรบได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว
อืม อืม
ยกตัวอย่างนะคะเช่นการทำลายอาวุธที่มีขีดความสามารถสูงการทำลายระบบส่งกำลังบำรุง
อืม อืม
หรือการทำลายกำลังให้หมดสภาพการรบจนหน่วยนั้นไม่สามารถปฏิบัติภารกิจได้
อืม
ซึ่งที่ผ่านมาคุณอนันโยวิเคราะห์ว่าเรายังทำน้อยเกินไป
ถูกต้องเลยหรือไม่ไม่รู้ไม่ได้สรุปให้
ค่ะ
คือทำลายขีดความสามารถอ่ะ
ค่ะ
อธิบายง่ายๆเลย ก็คือไม่ต้องมีความสามารถจะมาสู้อ่ะ
ทำให้เขาสู้ไม่ได้แล้ว
ใช่ไหม มันก็เป็นแนวทางหนึ่งผมถามกับคุณเสียศักดิ์แล้ว วันนี้เอง
ค่ะ
ทำตีต่างประเทศบอกชอบทำได้เป็นแนวทางหนึ่งของการตอบโต้ไง
คุณอนันโยบอกว่าจะทำแบบนี้ได้ต้องใช้ความกล้าหาญทั้งในทางทหารและการทูตขึ้นอยู่กับว่าเรามีความกล้าแบบนั้นหรือไม่
มันก็นึกไปถึงถ้าพูดแบบนักการเมือง โฆษก สิริพงษ์ชื่อเล่นเขาชื่ออะไรนะ
คุณโต้งค่ะ
โฆษกโต้ง เมื่อวานนี้มีการบอกเปรียบเทียบแบบภาษาชาวบ้าน ในทำนองว่าแลกกันหมัดต่อหมัด แลกกันหมัดต่อหมัดแปลว่าอะไร แปลว่าหมัดต่อหมัดแต่เราใหญ่
ค่ะ
ถูกไหม พอหมัดต่อหมัดเนี่ยคาดว่าจะจบในรุ่นเรานี่แหละ ไปฟังดูไหมโยงมาถึงประเด็นเรื่องที่พูดถึงนายก
ค่ะ
อัปเดตเมื่อวานนี้เมื่อเช้าเย็นรู้ว่าเป็นภาพที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่เดือน
ใช่ค่ะ
ไปทำพิธีอยู่อ่ะไหนฟังซิ
ก็เป็นภาพเก่าเนาะ ตั้งแต่ สมัยที่ ยังไม่ได้มีปัญหากันเรื่องชายแดน ซึ่งผมก็คิดว่าก็เป็นเรื่องปกติ คือผมคิดว่าเป็นสไตล์ของฝั่งนู้นอยู่แล้วอะนะครับ ที่จะชอบใช้วิธีแบบสแกมเมอร์นะครับ ก็คือจะต้องมาแบล็กเมลมาอะไรต่างๆ เหล่านี้ ซึ่งท่านนายกทราบเรื่องนี้แล้ว แล้วก็ไม่ได้มีความหวั่นไหวอย่างไร
คือไม่ได้ให้ค่า
ก็ รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ มัน ไร้สาระ นะครับ รู้สึกไร้สาระ ก็มันคงไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าถ้าดูจากภาพความสัมพันธ์ ก็มันก็เป็นความสัมพันธ์แบบธรรมดา ปกติทานข้าวในร้านอาหารไปวัด ไม่ได้ไปบ้านเขาไม่ได้ไปเดินในห้องนอนเขา นะครับ มันก็ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์แบบใกล้ชิดขนาดนั้น ก็เข้าใจได้ว่า ประชาชนก็จะมีส่วนที่เชื่อมั่น และก็จะมีส่วนที่ไม่เชื่อมั่น นะครับ แต่อย่างไรก็ดี อันนี้เป็นทัศนคติของท่านนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของอธิปไตย เป็นเรื่องที่คาราคาซัง เป็นเรื่องที่คนไทยเนี่ยถามหลายต่อหลายครั้งมากว่าเมื่อไหร่จะจบสักที และรัฐบาลก็คิดว่าคราวนี้มันต้องจบครับ
ก็คือถ้าแนวคราวนี้มันต้องจบแปลว่า ไม่ได้แปลว่าไปยึดกัมพูชามันทำไม่ได้ ไอ้ที่บอกยึดกัมพูชา มันทำไม่ได้ แต่ที่แน่ๆก็คือเมื่อเขาไม่มีขีดความสามารถที่จะมากวนตีน
ค่ะ
ประมาณว่าเขามาก่อกวนน่ะ มันก็ถือว่าจบไปในอีกแบบหนึ่ง ประเด็นก็คือจากนี้เป็นต้นไป ก่อนที่สหรัฐจะเข้ามา เราจะปฏิบัติการ ทำลายล้างขีดความสามารถของกัมพูชา เพื่อให้สิ้นสุดความเป็นภัยคุกคามกับประเทศไทยอย่างไร อันนี้ในฐานะคนไทย ก่อนหน้า เราบอกแล้วนะ ตอนที่เกิดรอบก่อนจำได้ไหม ที่คุณเสียศักดิ์พวงเกตแก้วบอก กัมพูชาต้องขอโทษ
ค่ะ
และต้องหยุดความเป็นภัยคุกคามกับประเทศไทย คำนี้มันใช้มาแล้วนะ ตอนปฏิบัติการ A4 อ่ะ
จำได้ค่ะ
เหมือนถึงการเตือนประท้วง กัมพูชาต้องหยุดความเป็นภัยคุกคามกับประเทศไทยนะ ทำได้ไหม
จำได้ท่านพูดนะคะ
คำนี้คำเดียวกัน แต่รอบนี้ นำมาสู่การยกระดับที่เราจะใช้ปฏิบัติการทางทหารทำให้
ค่ะ ให้กัมพูชาหยุดเป็นภัยคุกคามให้ได้
ถูกต้อง เราจะใช้ปฏิบัติการทางทหารของเราทำให้ เพื่อให้กัมพูชา หยุดการเป็นภัยคุกคามทางทหาร กับประเทศไทย ไปอีกนาน อ้าว เพราะฉะนั้นในมุมนี้ คุณเท้งก็ต้องไปอธิบายกับผู้สนับสนุน
ค่ะ
ถ้าบางส่วนมีแนวความคิดอย่างนั้นถูกไหม แต่ประชาชนก็แล้วแต่มันมีมุมมองที่แตกต่างได้